เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
อะไร
มึงเข้ามาทำอะไร
กูเข้าห้องน้ำ
เอาดีๆเอาดีๆไม่
เออมึงก็
มึงเข้ามาทำอะไรเนี่ยฮะ
กูเข้าห้องน้ำ
เอาดีๆ
กูจะหลอกมึงทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงไม่ใช่แล้ว
ไอ้สัส มึงไอ้เหี้ยมึงออกไปก่อนไป
เฮ้ยไม่มึงเข้ามาทำอะไรมึงเข้าห้องน้ำมาทำอะไร
เออก็กูเข้าห้องน้ำเป็นเหี้ยอะไร
ฮะ ไม่เดี๋ยวจะเสียงดังไหม
แล้วมึงอะเสียงดังทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไม มึงเข้ามาทำอะไร <laughs> อย่าทำ